สวัสดีครับ มื้อนี้ ช่องวิถีอีสานบ้านแผ่นดินนะครับ ก็สิพามาเบิ่ง การปลูกวิธีการดูแลรักษามะเขือเทศนะครับ ปลูกอยู่นี่ก็มีสองพันธุ์ครับ พันธุ์ ศรีสะเกษ19กับ พันธุ์ศรีสะเกษ2ครับ เป็นงานผลิตเมล็ดพันธุ์ครับผม อยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร หนองคายครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งวิธีการ ทำค้างนะครับ หรือว่าวิธีการดึงเชือกมะเขือเทศ นะครับข้อดีมันก็คือ ช่วยให้ ต้นมะเขือเทศพยุงตัวอยู่นะครับ นี่ครับ เชือกแดงๆที่เห็นนี่ครับคือ เป็นเชือกที่พยุง ต้นมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศปีนี้ก็ราคาดีนะครับผม นี่ครับมันก็สิขึ้นไปตาม เชือกเราก็ซอยพันธุ์ขึ้นนะครับ ข้อดีของการทำค้างนะครับ มันก็เป็นการ ช่วยในการดูแลรักษาง่ายนะครับ เวลาเรา มาให้น้ำหรือว่าฉีดพ่นสารเคมี มันก็ต้นมะเขือเทศมันก็สิบ่เกะกะนะครับ บ่เกะกะตามร่องนะ ทางเดินนะครับ นี่ครับ มันก็สิเป็นระเบียบแล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วยให้วิธี เวลาการเก็บเกี่ยวเรานะครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตมันก็สิเก็บง่ายขึ้นนะครับ แมลงศัตรูที่สำคัญนะครับ ของศัตรูที่สำคัญก็เป็นพวกหนอนเจาะผลครับ แล้วก็มีพวกหนอนชอนใบ นี่ครับ ลักษณะการเข้าทำลายของหนอนชอนใบ มันก็สิชอนตามใบนะครับ อันนี้ก็ฉีดยา ฉีดสารกำจัดแมลงไปแล้วนะครับ ทุก 7 มื้อ สารที่ใช้นะครับ ก็คือพวกอิมิดาคลอพริดนะครับ หรือว่าคาร์โบซัลแฟนครับผม แปลงนี้นะครับ ปลูกเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ผลผลิตชุดแรกก็น่าจะได้เก็บอีกประมาณบ่เกิน 20 มื้อนะครับ อยู่รอบๆ ครับ การปลูกมะเขือเทศนะครับ เราก็จำเป็นต้องแต่งกิ่งแขนงออกนะครับ หรือว่าแต่งยอดนั่นแหละ เพื่อให้ผลผลิต หรือว่าหน่วยมะเขือเทศนี่ครับ มันใหญ่ขึ้น ถ้าเราบ่แต่งออก พวกกิ่งแขนงก็สิสร้างตาดอกออกมานะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ผลผลิตเราบ่ได้คุณภาพนะครับ นี่ครับ กิ่งแขนง นี่คือกิ่งแขนงครับ แต่ว่าบ่ได้แต่งออก นี่คือกิ่งแขนงครับ นี่ครับ ข้อเสียของการบ่แต่งกิ่งนะครับ มันก็สิมีกิ่งแขนงออกมา นี่ครับหลายๆกิ่ง นี่ครับต้องแต่งกิ่งออก กิ่งแขนงออกครับ ข้อเสียของการ บ่เฮ็ดค้างนะครับ เวลาต้นมะเขือเทศมันใหญ่ขึ้นมามันก็สิ เลื้อยออกมาครับ ตรงทางย่างทางเดินเราเวลาปฏิบัติงาน อย่างอื่นก็สิเฮ็ดยากครับ เวลามา รดน้ำหรือว่า มาฉีดพ่นสารเคมีหรือพวกฮอร์โมนต่างๆนะครับ มันก็สิเกะกะเวลาเราย่างเนาะครับ นี่ครับ วิธีมัดตรงโคนครับ มัดตรงโคนต้น เฮ็ดเป็นบ่วงรูดก็ได้ครับ รูดก็บ่ต้องแน่นหลาย แล้วก็พัน ต้นขึ้นครับ แล้วก็มัดครับผม มัดไว้ตรงคานครับ แค่นี้ครับผม แค่นี้ก็ได้แล้วครับ แต่เวลามันยืดขึ้นเราก็ ค่อยๆพันยอดขึ้นอีกนะครับ ก็ย้ำอีกเทื่อนึงนะครับ แปลงมะเขือเทศแปลงนี้บ่ได้เฮ็ดเพื่อการบริโภคนะครับ เฮ็ดเพื่อการผลิตเมล็ดพันธุ์ครับ เพื่อแจกจ่ายให้เกษตรกรต่อไปครับ ก็เลยต้องฉีดยาถี่แหน่บ่ซั้นมันก็สิบ่ได้เมล็ดพันธุ์ครับ ต้องฉีดยาทุก7มื้อถ้าเฮ็ดบริโภคก็สิบ่เฮ็ดแบบนี้นะครับก็สิบ่ฉีดยา ดูขนาดนี้ครับ โรคแมลงที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือพวกโรคยอดทองนะครับ หรือว่าพวก โรค เหี่ยวเขียวโรคใบไหม้อีกหลายๆโรคนะครับ แต่ว่าส่วนที่พบหลายก็คือ โรคยอดทองนะครับ ที่เกิดจาก แมลงหวี่ขาวนะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับ นี่ครับ อาการเริ่มแรกครับนี่ เกิดจากแมลงหวี่ขาวครับ ขนาดฉีดยาทุก 7 มื้อนะครับ ก็ยังมีพวกแมลงหวี่ขาว เพราะว่ามันเป็นแปลงเปิดนะครับ มันบ่มีโรงเรือน มันก็เลยต้องฉีดยาดุ ถ้ามีผู้ใดสนใจอยากสอบถามก็โทรมาถามได้เด้อครับ ยินดีแลกเปลี่ยนครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ ก็บ่แม่นว่าให้คำแนะนำนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนหลายกว่า ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง บ่ได้อัพคลิปควายหลายอาทิตย์แล้วครับ เป็นเดือนแล้วครับ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องวิถีอีสานบ้านแผ่นดินด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม